เส้นเหล็ก กว้างยาวเท่าไหร่นะพ่อเนาะ
นะต้องตามดูนะครับว่าคลิปนี้เราทำอะไรกัน ไปแล้วไปแล้ว โอ้วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวทั้งคู่เลยนะเนี่ย มันพุธเขียวเหนียวซับ โอ้คุณผู้ชมดูต้นชะแมบทอง โอ้โห ดูนะฮะแตกยอดแตกใบสวยงามมากเลยนะฮะ งามจริงๆ โอ้ว้าว ไปทางไหนซ้ายหรือขวา ขวาเลยเหรอไม่ซ้ายซ้ายเหรอ ซ้ายดีกว่า เสียงกา หนักเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป
แต่ดูเสียงอะดูน้ำเสียงแล้ว
แต่รีบไปนะแต่รีบออกรถเลย
แต่ดูน้ำเสียงน่าจะร้อนอยู่นะ พ่อไม่ต้องไม่ต้องขับเร็วเด้อ ไม่ต้องขับเร็วนะ
ไปแล้ว ลงช่างกับ ขวดฟืนเดอร์ ไปซื้อเหล็กนะฮะ อากาศสุดยอดเลยวันนี้นะครับ ยืนกลางแจ้งถ่ายคลิปหน้าจอเออจอโทรศัพท์น่าจะดับนะ ตอนนี้ก็มาหลบอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนะคุณผู้ชมนะครับ นะเดี๋ยววันนี้ลุงช่างก็จะลุย ทำร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะฮะ ให้ลุงช่างเอาสายวัดเนี่ยมาวัดพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าเนาะนะครับ น่าจะเป็นโครงสร้าง สำหรับทำที่นั่งกินนะ ส่วนหลังคานั้นนะฮะก็ มีเขาเรียกว่า ข้อถกเถียงกันนะฮะระหว่างลุงช่างกับป้าสวนผักลุงช่างบอกว่าอยากจะปูแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็โปะทับด้วยสแลนนะแต่ป้าสวนผักนั้นอยากจะปูเป็น สังกะสีที่มีการ ฉนวนกันร้อนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมที่ความเห็นของแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
เสือถือให้หน่อย
มาดูว่าใครชนะนะทีนี้นะฮะ
แป๊บนึงค่ะ
<laughs> รอลุ้นรอลุ้นนะฮะ วัดอะไรล่ะ
วัดวัดนี่ วัดนี่มันจะถึงไหนนี่เอาไปขอบหน่อยเด้อ
ทำอะไรจะทำอะไร
โอ้ยขยับเข้ามาอีก
จะทำอะไร
เมตรกว่าบอกเอาจะเย็บอันนี้เด้
อ๋อเย็บผ้าทำที่บังแดด
เออ
อืมเพราะว่าอากาศร้อนมากนะฮะตับแตกแล้วเมื่อวานสามสิบเก้านะฮะ วันนี้มาลุ้นนะว่าจะกี่องศานะครับนี่นะฮะเตรียมเย็บ
โอ้ย มันร้อนมากเลยว่ะ
อืม
เดี๋ยวก็จะสบาย
ไปซื้อผ้ามาจากไหน
เอาก็จันยาส่งมาให้ไง
อ๋อแอดมินจันยา
เออได้ก็โอ้ยเยอะอยู่
ครับ ชิ้นใหญ่ นะฮะ ประมาณนี้นะคำพูดของท่านพี่เสือไม่ได้จับรายละเอียดทุกคำนะนะมันจะได้เงินมาก้อนหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆแล้วนะครับมันจะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะ นะครั้งนี้แหละมันมันคือตัวพิสูจน์นะฮะว่าใครจะอะไรยังไงนะฮะ นะแต่ความดีของท่านนะหรือว่าสิ่งดีๆที่ท่านเคยทำนั้นนะมันประจักษ์อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะเราได้รู้เราได้สัมผัสเรารับทราบกันมาตลอด สามสี่ ปีนะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่าน นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ขอให้นะอาการดีขึ้นไวๆขอให้ได้เดินทางไปต่างประเทศ นะครับเสร็จแล้วก็ขอให้นะหอบเงินกลับมา กลับมาบ้านนะกลับมาเมืองไทยนะสักสิบล้านบาทนะแม่นกนะ <laughs> นะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่านั้นนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะราบรื่นลื่นไหลไปในทางที่ดีเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี นะบอกว่าไปขอพรให้แม่นกด้วยนะพี่เสือเมื่อวานวันพระ นะครับพี่เสืออย่าลืมขอพรให้แม่นกนะนะครับก็ทำให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่านะหลายๆท่านก็ นะอยากจะนะเห็นรอยยิ้มของแม่นกนะอยากจะเห็นท่านหายกลับกลับมาหายเหมือนเดิมเนาะกลับมานะแข็งแรงได้เหมือนเดิมเนาะนะครับผมนะและเมื่อท่านพร้อมนะหายดีเมื่อไหร่ นะ ทำธุรกรรมการเงินเสร็จมาเมื่อไหร่และแน่นอนนะเงินที่ท่านได้มาจากการไปต่างประเทศครั้งนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่า นะท่านก็ไม่ได้เก็บไว้ใช้เองหรอกนะฮะ เพราะท่านเป็นคนที่มีการแบ่งปันเป็นคนที่ชอบเป็นผู้ให้นะครับก็น่าจะได้เห็นนะการ นะทำอะไรเป็นโครงการนะยิบย่อยออกมาให้พวกเราได้นะร่วม นะร่วมทำร่วมบุญหรือแสดงความยินดีหรือ ชื่นชมนะท่านอีกนะอย่างแน่นอนนะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนั้นก็ นะพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะนะผมเมื่อวานนี้ลุงช่างได้พาพวก YouTube พวกเรานี่แหละนะฮะ ทำการเขาเรียกว่า ทำความสะอาดแล้วกันเนาะนะเคลียร์นะฮะเคลียร์รอบ นะบริเวณนะทางข้างในข้างนอกนะอย่างสะอาดหมดจดนะที่เป็นร้านถ่ายรูปเดิมนะครับ นะความตั้งใจของลุงช่างนะของป้าสวนผักคืออยากจะทำพื้นที่ตรงนั้น ให้เป็นร้านค้านะครับที่เป็นของที่ระลึกนะเป็นของฝากเป็นสินค้าของมนโอมโฮมซับหรือว่าต่อไปก็อาจจะนำนะสินค้าของเพื่อนๆ YouTube นะรวมถึงสินค้าของแม่นกเนี่ยมาวางขายที่ร้านนะคุณผู้ชมนะ นะตอนนี้ก็มีการนะ เอี่ยมอ่องอรไทยมากเลยนะทั้งภายในภายนอกและทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเช็ดถูทำความสะอาดปัดกวาดล้างนะให้เอี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมนะ นะก็เป็นความตั้งใจดีของลุงช่างอีกนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าสิทธิ์โดย เรียกว่าอะไรนะสิทธิ์ในการครอบครองนะฮะจะเป็นของนะลุงช่างกับป้าสวนผักนะเพราะความตั้งใจของ เอฟ ซี คือนะซื้อร้านจากจากเจ้าของเดิมนะเพื่อมอบให้นะคุณลุงคุณป้านะครับผมนะสิทธิ์นั้นก็คือของคุณลุงคุณป้าโดย นะโดยความชอบนะโดยโดยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะนะครับผมนะแต่ท่านก็นะแต่คุณลุงคุณป้าก็ ก็ยังคิดถึงคนอื่นอีกเหมือนเดิมนะฮะ ก็อยากจะนะอยากจะให้ร้านตรงนั้นน่ะไม่ใช่แค่สินค้ามนโอมโฮมซับอย่างเดียวเนาะแต่มีสินค้านะ นะคนอื่นๆเข้ามาวางขายได้ด้วยเนาะนะ รวมไปถึงอาจจะเป็นกระติบของ อะไรนะปู่ผ่องย่าพาถูกไหมฮะกระติบข้าวปู่ผ่องย่าพา นะครับหรือว่าอื่นๆในอนาคตนะเป็นสินค้าโอท็อปเป็นอะไร นะคือมันก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เนาะนะฮะ นะส่วน พ่อเปาไม่ออฟนะฮะก็ นะที่เคยนอนตรงร้านค้าตอนนี้ก็พี่เสือกับลุงช่างก็ได้ขนของนะของใช้ส่วนตัวของพ่อเปาไม่ออฟมาไว้ที่บ้านด้านในแล้วนะฮะ ต่อไปพ่อเปาไม่ออฟมาก็จะมานอนอยู่ที่บ้านด้านในนะครับผม